เนื่องจากว่าอาทิตย์นี้จะเป็นอาทิตย์สุดท้ายของหน้าฤดูร้อนนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็ตั้งกล้องได้แล้วนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมบรรยากาศตรงนี้จะเป็นบรรยากาศที่สวยงามมากๆเลย สวัสดีนะคะทุกเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้เป็นวันหยุดอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์ อุณหภูมิน่าจะ 28 องศาเซลเซียสนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะร้อนเลยทีเดียวนะคะ มีลมนิดหน่อยนะ เดี๋ยววันนี้สาจะ พาเพื่อนๆ ไปชมวิวกันเนาะ แล้วก็เป็นร้านอาหารที่อยู่บนภูเขานะคะ จะไปกินอาหารเยอรมันกันเนาะ ระหว่างที่นั่งรถจะขึ้นภูเขานะคะ ไปอีกเมืองนึงเนาะ เมืองนี้ก็ห่างจากหมู่บ้านที่สาอยู่ประมาณ 5 กิโลนะคะ นี่ค่ะจะเป็นจุดชมวิว เห็นไหมคะเพื่อนๆ โอ้สวยมากเลยตรงนี้ ตรงนู้นก็จะเป็นเนินเขานะ ถ้ามีเวลาเนาะเราเดินขึ้นเขาตรงนู้นจะเป็นทุ่งหญ้า สวยมาก หมู่บ้านนี้ก็จะเลี้ยงม้านะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็ เป็นทางปั่นจักรยานได้นะคะ เสือภูเขาเนาะ มีเยอะเลย ใบเริ่มเหลืองแล้วนะคะเพื่อนๆ มันเริ่มเปลี่ยนฤดูแล้ว บรรยากาศ ตอนนี้มันมีความรู้สึกเหมือนช่วงเดือนมกราคมกุมภานะคะ บ้านเรา มันใกล้จะเป็นหน้าหนาวเหมือนบ้านเราเลย นี่ก็จะเป็นทางเดินย้อนกลับ จะให้ดูบรรยากาศ ตรงบรรยากาศวันนี้ดีมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ มีแสงแดดนะคะ จะไปเดินตรงจุดชมวิวตรงนั้นก็มีคนนั่งอยู่ก็เลยไม่ได้เดินนะคะ นี่ค่ะ วันนี้นะคะ สภาพอากาศดี มากๆเลย แล้วก็มองเห็นวิวเนาะ ชายหาย ตรงนี้เราก็จะมองเห็นหมู่บ้านที่อยู่ด้านล่างนะเพื่อนๆ นี่ค่ะ วิวสวยมาก แต่ลมแรงมากนะคะเพื่อนๆ ลมแรง นี่สาไม่ได้มาหลายเดือนแล้วนะคะ องุ่นดำนะคะเพื่อนๆ อันนี้มันจะมีรสหวานเนาะ นี่ไง สวยๆ นี่ค่ะ พวงองุ่นเพื่อนๆดู อยู่สูงนะคะ นี่ค่ะ มาแล้วผิดหวังค่ะเพื่อนๆเพราะว่า ร้านอาหารโต๊ะเต็มนะคะ เขาไม่รับโต๊ะเสริม <laughs> โอ้ ให้เพื่อนๆดูองุ่นนะคะเราก็มาถ่ายองุ่นตรงนี้นะคะ ข้างในก็คือเป็นร้านอาหารโอ้เสียดายมากเลยเราต้องโทรมาจองโต๊ะค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ เห็นองุ่นนะคะ วิวสวย มาร้านอาหารตรงนี้เพื่อนๆ คนเต็มโต๊ะ โอ้ไม่มีโต๊ะนั่งเดี๋ยวต้องเปลี่ยนร้านอาหารแล้วนะ ไปชมวิวกันก่อนนะ นี่ค่ะเพื่อนๆตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวอีกที่หนึ่งนะคะเราจะมองเห็นบรรยากาศ ที่อยู่ด้านล่างเนาะเป็นถนนเนี่ยถนนเส้นนี้เป็นถนนที่สาวิ่งมาเมื่อกี้นี้นะคะนี่แหละ มันจะอ้อมเขา อ้อมมาลูกนี้ลูกนี้นะคะ ให้เพื่อนดู นี่จะเป็นช่องทางเดิน มาตรงนี้นะ อันนี้จะเป็นกำแพงนะคะเพื่อน เป็นกำแพงนะ สามาตรงนี้หลายครั้งละแต่ว่าช่วงนี้ที่สามาก็คือช่วงฤดู ใบไม้เป็นสีเนาะใกล้จะเปลี่ยนสีแล้ว นี่ค่ะอ๋อ นี่ค่ะเพื่อให้เพื่อนดูบรรยากาศตรงนี้ สามาร้านอาหารตรงนี้นะคะคือโต๊ะเต็มไม่มีที่นั่งคนจองหมดเนื่องจากว่าอาทิตย์นี้จะเป็นอาทิตย์สุดท้ายของหน้าฤดูร้อนนะคะก็บรรยากาศมันก็จะดีมีแสงแดด ทุกคนก็จะโทรจองโต๊ะกันเต็มหมดนะคะแล้วทีนี้แฟนสาก็โทรไปที่ร้านอาหารที่สอง ก็โต๊ะเต็มอีกตอนนี้ก็ไม่รู้จะไปทานร้านอาหารที่ไหนเพราะว่า ไม่ได้มีแผนที่จะ ทาน ข้าวที่บ้านนะวันนี้ต้องทำนอกบ้านนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวลองดูร้านอาหารที่3นะคะเป็นร้านอาหารกรีกว่าโต๊ะจะเต็มไหมนะคะเพื่อนๆแต่ตอนนี้คือถ่ายวิวให้เพื่อนๆได้ดูก่อนนะคะ เนี่ย แฟนสาท่าทางจะหิว สองร้านอาหารสองที่ก็คือไม่มีโต๊ะให้นั่งนะคะ นี่ค่ะสาจะให้ดูบรรยากาศนะคะ นี่ค่ะ ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีเป็นบางจุดแล้วนะคะเดี๋ยวสาถ่าย ให้ดูแล้วกันเนาะนี่ก็เริ่มเปลี่ยนสีน้อยๆแล้ว อันนี้ไม่ใช่นกจริงนะคะ นกปลอม เหมือนว่าวเนาะเหมือนเขาเล่นว่าว นี่ค่ะให้ดูบรรยากาศข้างล่างนะคะ สวยมากเลย มาถ่ายหลายครั้งแล้วแต่ว่าแต่ละครั้งที่มาถ่ายก็คือ บรรยากาศมันเปลี่ยนแปลงไปสถานที่เดิมแต่ว่า location มันก็จะสวย คนละบรรยากาศนะคะฤดูหนาวก็อีกบรรยากาศหนึ่งฤดูร้อน ช่วงนี้มันเปลี่ยนฤดูจะเป็นฤดูใบไม้เปลี่ยนสีมันก็จะสวยอีกแบบหนึ่งนะคะ โอ้เรา นี่ค่ะ มันจะย้อนแสงเนาะนี่ก็จะเป็นอันนี้ฝั่งตะวันตกนะคะเพื่อนๆ ปัจจัยด้านด้นตรงนี้ก็คือเห็นไหมใบไม้มันเริ่มที่จะเป็น สีเหลืองแล้วนะคะ ถ้าเราเดินไปฝั่งนู้นเนาะ ฝั่งนู้นก็จะ เป็นอีกปราสาทหนึ่งนะคะ เป็นปราสาทเก่านะคะ ปราสาทเก่า อันนี้เป็นกำแพงเนาะ บ้านเราเขาเรียกกำแพงเมืองอะนะ เป็นซากปรักหักพังนะคะ เหมือนเมืองโบราณบ้านเราละ ตรงนี้ก็จะเป็นจุด ให้ดูด้านล่าง นี่ถ้าเราเดินลงไปด้านล่างนะ เดินขึ้นตรงนู้นไป มันก็จะไปเจอปราสาทอีกตรงนู้นอีกที่หนึ่งนะคะ นี่ ประมาณนี้ ตรงนี้ บรรยากาศตรงนี้ก็เริ่ม โอ้ ดูบรรยากาศข้างทางนะคะเพื่อนๆ โอ้ดอกอะไรเนาะสีเหลืองนี่ งามเนาะ บรรยากาศบ้านนอกค่ะบ้านนอกบ้านนอกนะคะ หมู่บ้านเล็กๆนะคะ ลังซามไปเจอ อ๋อเริ่มมีฟักทองมาขายแล้วนะคะนี่ก็เลสลองเหมือนกัน